สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมังกรค่ะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ก็จะปีใหม่สงกรานต์แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกร พลังงานชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต้อนรับปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นะคะ จะเกิดเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรกับชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วง ห้าหกวันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรทุกทุกท่านเลยนะคะ จะเกิดเรื่องราวข่าวดีเซอร์ไพรส์อะไรกับชาวราศีมังกรค่ะ เรื่องราวข่าวเซอร์ไพรส์ในเร็วๆนี้ของชาวราศีมังกรสี่ดาบนะคะ ทำไมต้องเป็นสี่ดาบเรามาดูซิเกิดอะไรขึ้นหกถ้วยนะคะ ใจเย็นๆนิ่งๆไว้นะคะ บางอย่างกำลังจะหวนกลับมาอีกครั้ง คุณอาจจะ บางท่านอาจจะรอคอยในเรื่องของการพบเจอกับใครบางคนนะคะ ใครบางคนกำลังที่จะหวนกลับมาหาคุณค่ะ เป็นคนที่ดูนิ่งๆห่างๆนะคะ อะไรที่มันหยุดนิ่ง อะไรที่มันสตรักเป็นอุปสรรคหรืออะไร ถ้ายัง อาจจะได้กลับมา ได้หวนกลับมา ได้พบเจอ ได้รับการติดต่อนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน และในเรื่องของเหตุและผลนะคะ ในช่วงนี้อาจจะใช้เหตุและผล ใช้ความใจเย็น ใช้ความสุข ความสัญชาตญาณของตัวตนของตัวเองนะคะ บางอย่างเพื่อที่จะได้ตัดสินใจ ข่มอารมณ์ไว้ เงียบไว้กับเรื่องบางเรื่องนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความ ความสุขเก่าๆ อะไรบางอย่างจะหวนกลับมา ก็เช่นอาจจะได้เดินทางไปไหน ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับความสุขความอบอุ่นที่มันกลับมา ได้ไปสถานที่รู้สึกว่าคุ้นเคย รู้สึกว่าเคยเจอ เคยไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เกิดขึ้น อาจจะได้รับการติดต่อนะคะ กับเพื่อนเก่าเช่นกันนะคะ ใครกลับมาแล้ว หรือว่าอาจจะได้มีเวลาใช้ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่กับครอบครัวนั่นเองค่ะ The Chariot นะคะ แน่นอนค่ะ สิบถ้วยขึ้นคือความอุดมสมบูรณ์ความ abundance แล้วก็ The Chariot บางท่านมีเกณฑ์ได้ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ไปไหนเลยก็ได้นะคะ อาจจะอยู่บ้าน อยู่กับครอบครัวแบบนี้นะคะ อาจจะรอคอยที่จะครอบครัวหรือว่าคนแดนไกลทางไกลเดินทางมาหาได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลในช่วงนี้ก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคะ ได้เฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขดีๆกับครอบครัวกับ เพื่อนฝูงหรือว่าออกไปท่องเที่ยวนะคะ ไปท่องเที่ยวไปเล่นน้ำสงกรานต์แบบนี้นะคะ หรือว่าการได้เดินทางไกลครั้งนี้เป็นสิ่งดีๆทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็มีความ รื่นเริงนะคะ ความสุขแน่นอนค่ะ ถ้วยคือความสุขนะคะ แล้วก็สัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างในตัวเราที่จะได้สื่อถึงพลังงานแล้วก็แรงดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาเช่นกัน หรือว่าการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆดีๆ จะทำให้คุณได้เห็น ได้รับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ความจริงบางสิ่งบางอย่างกำลังจะปรากฏขึ้นนะคะ เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands นะคะ เรื่องราวการเติบโตเรื่องของการงานจงอดทนเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นไว้เรื่องบางเรื่องยังไม่ได้คำตอบเลยในช่วง สี่ห้า วันนี้นะคะ แต่บางอย่างจะต้องปล่อยละทิ้งละวางไว้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันยังค้างคา บางอย่างค้างคา บางอย่างมีคำตอบ บางอย่างกำลังขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้น มองหางานมองหาเงินจะได้สิ่งนั้นลงมือทำแล้วก็ลุยไปต่อเลยนะคะ Seven of Wands และ ใครที่รู้สึกว่า มีความฝันนะคะ คุณอาจจะได้ฝันถึงอะไรเก่าๆนะคะ หรือว่าได้หวนกลับไปในสิ่งเก่าๆ หรือว่าใครบางคนที่คุณมีความรู้สึกโรแมนติก หรือว่าความรู้สึกคุ้นเคยบางอย่างอะค่ะ เขารู้สึกถึงคุณหรือว่าฝันถึงคุณ หรือว่าคุณจะได้ฝัน แล้วก็รู้สึกถึงเขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ เพื่อนหรือว่าเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายก็ได้เช่นกันนะคะ อารมณ์ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างค้างคานะคะ อารมณ์ความนอยบางสิ่งบางอย่างอาจจะนิ่งๆนะคะ ดูรู้สึกว่ายากที่จะจัดการหัวใจกับความรู้สึกพลังงานของตัวเองเหลือเกินช่วงนี้นะคะ ยินหยางความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นแรงดึงดูดทุกๆเรื่องกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ การปรับการหาการหาสิ่งที่จะทำให้คุณมีจุดเปลี่ยนในชีวิตค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ สองเหรียญคือการ balance แล้วก็การหมุนเวียน เขาเรียกว่าเงินทองไหลมาเทมา คุณจะทำยังไงนะคะ บางท่านอาจจะมีใครมา offer เรื่องของการเงิน หรือว่ามีใครเข้ามาจุดประกายไอเดียเรื่องของอะไรใหม่ๆให้นั่นเอง ท่าน บางท่านในช่วงนี้อาจจะยุ่ง อาจจะเหนื่อย อาจจะมีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเลย นั่นคือสิ่งที่ดีแล้วเช่นกันที่คุณจะได้เงินตามมานั่นเองนะคะ มีเงินหมุนเวียนไหลเข้ามาในกระเป๋าไม่ขาดมือนั่นเองค่ะ แต่ในเรื่องของความรักก็จะต้องเจอใครที่เขามีความแตกต่างนะคะ แตกต่างแต่ว่ามีความลงตัวค่ะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไร เพราะความแตกต่างนั้นนะมันจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ความสุขเสริมบุญบารมีให้กันและกัน มีเป้าหมายไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เป็นไปทางเดียวกัน สร้างครอบครัวสร้างความสุขพลังงานเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอ soul connection ที่เป็นพลังงานเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของความรัก และอะไรที่รู้สึกว่าค้างคาแล้วไปต่อไม่ได้ แต่หัวใจยังคิดถึงรอคอยอยู่ คุณจะต้องออกไปที่จะได้เดท ได้พบเจออะไรใหม่ๆค่ะ มันจะทำให้คุณได้รับคำตอบกับสิ่งสิ่งนั้นที่คุณรอคอยมานานแสนนาน แต่มันยังไม่แต่มันยังเป็นไปไม่ได้เลย จะต้องหาสิ่งใหม่ๆ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แล้วคุณจะได้รับคำตอบ อันนี้เรื่องจริงนะคะ Strength เชื่อในพลังงานความ มีเสน่ห์เอกลักษณ์ในตัวตนของคุณค่ะ และถ้ารู้สึกว่ากำลังที่จะ support ใครหรือว่าช่วยเหลือเรื่องการเงินอะไรกับใคร ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะมีใครมาหยิบยืม อาจจะมีใครเข้ามาวนเวียนทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องคอย support แบบนี้มันก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นเข้มแข็งไว้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครโสดมีเกณฑ์ที่ได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่เขาดูดีมีเสน่ห์ดูเซ็กซี่ ดูถูกชะตาต้องตาต้องใจ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังลังเลคิดมากในเรื่องราวของความรักบางอย่างอยู่นะคะ ใช้เวลาระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์ระหว่างคุณและเขาค่ะ เพราะว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจเรื่องของความรักในชีวิตของตัวเองอย่างแน่นอนนะคะ ปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างไว้ในเรื่องราวของความคิดมากความกังวลอะไรที่ไม่สบายใจ แล้วก็ The Death บางสิ่งบางอย่างเก่าๆกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าลังเลและคิดมากสำหรับบางท่าน ลังเลคิดมากแล้วจะทำยังไงดี ถ้ารู้สึกว่ามันลังเลมันคิดมากนั่นอาจจะสัญญาณที่รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ไม่มีความสุขจริงๆ ก็ต้องตัดจบนะคะ และดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองด้วย ถ้ารู้สึกว่าอะไรเดิมๆมันจะกลับมา เช่นสุขภาพเดิมๆกลับมา เอ่อ คนเก่าๆกลับมาอะไรก็ตามกลับมาแล้วมันไม่โอเค มันจะต้องขจัดแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆได้แล้ว Two of Cups นะคะ Two of Cups Soul Connection พลังงานของใครบางคนที่มีความผูกพันเหลือเกินกำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนใหม่ๆ เป็นคู่ชีวิตคู่แท้ที่จะเข้ามา support ดูแลซึ่งกันและกันใส่ใจซึ่งกันและกัน เป็นอัศวินเหรียญผู้มีความมั่นคงในเรื่องของการกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลา แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นระยะยาว ใครบางคนจะหวนกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง อาจจะเป็นคนที่คุยกันแล้ว ปรับความเข้าใจกันแล้ว แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รักความสัมพันธ์ แต่ถ้ากลับเข้ามาแล้วเป็นอะไรที่รู้สึกมันอย่างที่บอกไปมันมีความลังเลมันมีไม่มีความสุขเลยตัดจบไปค่ะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอคู่ชีวิต Soul Connection คนที่มีจิตวิญญาณ บุญบารมีแล้วก็ศีลที่เสมอกัน ชีวิตเราทุกคนต้องเจอ soulmate นะคะ เจอ soulmate ที่เข้ามาเป็น toxic เจอใครที่เข้ามารู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันจะเป็นยังไง รู้สึกชอบ ชอบพัฒนาไป มันรู้สึกไม่ใช่ เอ่อ พอรู้สึกว่า รู้สึกว่าถูกชะตากับคนนี้นะคะ พอคบไป อ้าว กลับไม่ใช่อีก กลับเป็น toxic กลายเป็นประเด็น กลายเป็น เอ่อ การสร้างกรรมกันด้วยเช่น เช่นนี้นะคะ ก็ตัดสินใจด้วยระยะทางให้นานที่สุดค่ะ เพราะว่าต้องเชื่อมั่นว่าความ abundance ความอุดมสมบูรณ์คู่ชีวิตที่เป็นคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน เป็นคู่ที่แตกต่างนะ แต่มันมีการมีบุญบารมีในการที่จะวางแผน การสร้างอนาคตสร้างครอบครัวมันต้องใช้เวลา เพราะว่าคู่ชีวิตเพื่อนคู่ชีวิต หรือว่าคนรักคู่รักที่โรแมนติก มันจะต้องมองไประยะยาวจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียว มันจะไม่ใช่มองแค่ สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ ห้า ปี หก ปี หรือช่วงเวลาสั้นๆ มันจะเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวที่ไกลออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครบางคนอาจจะเข้ามาสอนให้เราได้เรียนรู้กับ toxic หรือว่ากับบทเรียนบางเรื่อง แต่ใครบางคนเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยนจากตัวตนจากที่เป็นอยู่ตอนนี้กลายเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่ดีกว่า สร้าง สร้างตัวเองให้เป็นคนที่มีเงินมีทองมีความมั่งคั่งร่ำรวย ต่างคนต่างเป็นความหยินหยางของกันและกันแบบนั้น นี่คือคู่บุญบารมีแล้วก็ส่งเสริมเรื่อง ความรักความสัมพันธ์กันจริงๆนะคะ ทีนี้แหละเรื่องราวไม่น่าเชื่อเซอร์ไพรส์ก็จะเกิดขึ้นในกับกับความรัก เช่นคุณอาจจะได้ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ หรือว่าการโยกย้ายการเดินทางเดินทางไกลได้พบเจอได้พบเจอกับเขาคนนี้เช่นกัน หรือเป็นคนแดนคนแดนไกลคนต่างชาติที่คุณกำลังที่จะได้เดทนะคะ ได้เดทได้พบเจอนั่นเองค่ะ แต่เชื่อมั่นว่าอะไรเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจก็ได้สำหรับบางท่านนะคะ ตัดสินใจเก่า รับคนใหม่แบบนี้ก็ได้เช่นกัน แล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีมังกร แต่บางท่านก็ถึงเวลาแล้วจริงๆที่ได้สลัดนะคะ ไม่โสดนะคะ ไม่โสดในช่วงนี้นะคะ ไม่โสดอีกต่อไปแล้ว มีคนคนที่คบอย่างจริงจังเปิดเผยนะคะ แล้วก็ตกลงที่จะเป็นคนรักคู่รักกันด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นคนรักความรักแล้วก็ต้องแบบมองกันไปยาวๆไกลๆออกไปนะคะ แต่บางท่าน อีกไม่นานสิ่งที่คุณรอคอยมันจะฟื้นฟูนะคะ อีกไม่กี่เดือนในวันข้างหน้ามันจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ การฟื้นฟูนะคะ recovery แล้วก็ take action นะคะ ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อ take action หรือใครบางคนที่เป็นคนในอดีตชาติจริงๆ เป็นคู่บุญบารมีกันจริงๆ จะได้กลับมาในชีวิตได้พบเจอกัน ได้พบเจอพบรักตกหลุมรักกับใครบางคนอย่างไม่คาดคิดคาดฝันนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ พลังงานดีมากๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายนะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆจริงๆ อะไรที่เดิมๆเกินไปหรือว่าความเจ็บป่วยการเจ็บปวดบางสิ่งบางอย่าง ที่เราเป็นอยู่แล้วแล้วอยู่หายไปอยู่ๆมันอาจจะหวนกลับมาเป็นอีกก็ได้เพราะฉะนั้นละเลยเรื่องสุขภาพไม่ได้เช่นกัน แล้วก็ดูแลคนรอบข้างเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ